อู้อู้อู้ดูสิทุกคนน้องจีกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะดูสิสนุกมากเลย
บุ๋ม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 ปุยปุยปุยบับบับปุย
ฟองขึ้นมาบุ่ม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 เลยนะคะว่ายมาหาคุณแม่แล้ว
จุบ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 อุ้ยนั่นขาใครอ่ะ นางแบบที่ไหนอ่ะ
น่าจะเป็น โอ้
โอ้ย
อุ้ยว่ายน้ำหนีคุณแม่ไปแล้วไปเลย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้ยโอ้ยจะเห็นนางแบบแล้วโอ้ยอดดูนางแบบสวยเลย
ใช่เลยใช่เลย
อันนี้เป็นทางขึ้นลงบันไดของโรงแรมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยู่ข้างๆสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะก็คือห้องน้ำ
เป็นทางเข้าห้องน้ำจ้า
จ้า ทางเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้อง freshness นะคะ สี่มีเงาสะท้อนมาจีด้วยนี่ก็คือห้องฟิตเนสนะคะ
โอ้โอ้โอ้ อุ๊ยใครหนาวสั่นอยู่ตรงนี้คะเนี่ย
ใช่แล้วก็หนาวมากเลยดูสิมีเม็ดน้ำโปรยปลายลงมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่กอดนะ อุ๊ยอุ๊ยนี่อะไรคะว่ายน้ำเสร็จแล้วไปไหนกันต่อคะเนี่ย
นี่ก็คือ เรามารับประทานอาหารกันที่ร้านเฮงๆแต่เตรียมนะคะ
ว่ายน้ำมาเหนื่อยๆขอเติมพลังก่อนนะคะทุกคน
นี่นะคะเป็นติ่มซำนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
แซ่บค่ะซาลาเปานะคะโอ้ยไข่นี่แบบ หน้านี่แบบแน่นๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูสิคะทุกคนเขาให้ไส้มาเยอะมากค่ะ
อร่อยขนาดนี้ขอจัดหนักทุกอย่างเลยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่น้องจีกำลังกินไข่ตุ๋นนะคะ
โอ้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  เผ็ดค่ะเผ็ด <laughs> อ้าวนึกว่าน้ำยาขนมจีนเผ็ด
นี่ก็คือ
หน้าติ่มซำค่ะ
เมนู ติ่มซำนะคะ
ค่ะเขามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูสิเอาที่ชอบที่สุดก็คือไข่กุ้งนะคะดูสิทุกคนเขามีให้เลือกเยอะมากๆเลยอุ๊ย
มีส้มโอด้วยค่ะ
มีส้มโอทั้งเป็นชิ้นและเป็นลูกเป็นเริ่มเทิมเลยนะคะ
ปอกให้สดๆกันตรงนี้เลยจ้าโอ้โอ้คนนั้นทำอะไรคะน่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหนึ่งกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะที่ร้านอะไรนะคะ
โห ดูสิคะ ร้านเฮงเฮงแต่เตี้ยม
จังหวัดภูเก็ต
ใช่แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวสาวน้อยเราจะมาให้คะแนนแล้วนะคะ
ใช่เลยค่ะซึ่งคะแนนที่น้องจีจะบอกนะคะก็คือ
โอ้ยโอ้ยนี่อะไรคะ
นี่ก็คือลูกอมฮาร์ดบิดนะคะ น่ากินมากเลยอาหารของเขานะคะสดสะอาดมากเลยนะคะทุกคน
ไปเลยไปเลยเขาบอกว่าเข้ามาเข้ามาคุยอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อเขาจะบอกว่า
ยอดเยี่ยม
อ๋อป่ะอิ่มพุงกลางละเราไปคอนโดกันดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ Space Condominium
ตึงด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 ึงแฟชั่นโชว์ค่ะ fashion week นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดิน fashion week ในคอนโดนะคะเรากำลังจะพาไปที่
สระว่ายน้ำของคอนโดน้องจีนะคะโอ้โหสะบัดผมไปทีนึง
หมุนซ้าย ให้ไปเลยค่ะ 10 เต็ม 10 ค่ะ โอ้ยแชะปะปังเวอร์
ใช่แล้วค่ะ สระน้ำของเขานะคะจะมีสระเด็กและสระผู้ใหญ่ค่ะ ดูสิทุกคนโอ้โหน้ำเขาใสจริงเลยนะคะ
สวยมาก
ใช่แล้วใช่แล้วสวยมากเลยสวยมากเลยสวยมาก
ลมรื่น อุ๊ย อยู่ตรงนี้นี่เอง เราก็นึกว่าจะไปไหน
ใจแย้วใจแย้ว
อะโชะอะเชะโชะเชะสวัสดีค่ะ อุ๊ยจ๊ะเอ๋ <laughs> ป่ะ รู้สึกว่าเธอจะสวยเลิศเชิดนะคะ เดินนี่ต้องสะบัดหน้าสะบัดหลังอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นไงคะ คอนโด
ใช่แล้วค่ะสวยมาก
ชื่อว่าคอนโดอะไรนะคะ
Space Condominium ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้องสวย มีฟิตเนสใหญ่โต สระว่ายน้ำสวยมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือทางเดินมาสระว่ายน้ำหมุนตัวอีกแล้ว
โอ้โห หนูชื่อ
Y2K
อะไรคะ
IGPHATTARAKAN กิติอัศวรัตน์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ น้องไอจีจะได้มีกำลังใจ ตรงนี้อะไรคะเนี่ย
ตรงนี้เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องจีจะพาเข้าไปชมห้องด้านบนนะคะ เพราะว่าห้องของเรา2คนนะคะ อยู่ชั้น3ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ได้ทางเดินไปลิฟต์นะคะ
เขาก็มีลิฟต์ให้เราขึ้นด้วยนะคะรู้สึกทุกคน นี่ก็คือห้องนอนของน้อยจีนะคะ มีวิวให้ดูด้วยค่ะ
เป็น1 ห้องนอน เอ้ย 1ห้องนอน 1ห้องนอน ห้องรับแขก 1ห้องน้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยค่ะ Miss Universe นะคะ ชื่อว่า IGPHATTARAKAN ค่ะ
สบายจังเลยห้องเราเนี่ย
แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เพราะว่าเรามีแอร์2ตัวเลยนะคะ อยู่ที่ห้องนอน1นะคะ แล้วก็ห้องรับแขก1นะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือตู้เสื้อผ้านะคะ
ค่ะ แล้วก็มีห้องครัวด้วยนะคะ หลังจากดูห้องเรียบร้อย เราปะขับรถไปต่อกันดีกว่า
มีภาพ รัชกาลที่9ให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ
เป็นพ่ออยู่หัวของเรานะคะ รูปตรงนั้นคือรูปพ่ออยู่หัวของเราเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ จะต้องมาถ่ายรูปจุดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ คาเฟ่แมวของภูเก็ตนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูดังมาก
Cat Cafe
น้องแมวเต็ม
น่ารักน่ารักมากเลย
คาเฟ่เลยค่ะ <laughs> แต่เรามีเวลาไม่พอนะคะ ที่จะแวะ เดี๋ยวเราขอพาขับรถไปอีกหนึ่งจุดนี้ จุดนี้นี่ค่ะ ที่ทุกคนมาต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะดูสิคะทุกคนสวยมาก
ไม่งั้นคุณจะมาไม่ถึงค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ใช่สี่แยกตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะ ถ่ายรูปมานี่เลิศค่ะ
ดูสิโอ้โหอันนี้คือชอบมากนะคะ
เรานึกว่าเราอยู่ต่างประเทศนะคะ
ใช่แล้วค่ะอยากจะคฤหาสน์เลยค่ะอุ๊ยอุ๊ย
ไป เสร็จแล้ว
หิวว่ะ
เราขอไปต่อที่นครนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือร้านบางบ่าวสาขา
อันนี้ใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย
ด็อกเตอร์พี่พงศ์กจรนะคะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้กำกับดร.พงกจรนะคะเพื่อนสนิทของเรานะคะหรืออีกนามหนึ่งก็คือว่าพี่ชายของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะน้องจีก็อยู่ที่ร้านบางบ่าวสาขาหน้าวัดพระธาตุนะคะดูสิโรตีร้านน้ำข้นกับหมูสเต๊ะโอ้โหน้ำลายไหลเลยค่ะ
อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวรอ ท่านผู้กำกับชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะดูจากสีหน้าแล้ว
โอ้โห รูดทีหนึ่งหมดไม้เลยค่ะน่าจะอร่อยน่าดู ฟินฟินนะคะน้องจีชิมแล้วนี่ก็คือเจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้าน
สงสัยจะแอบไปเที่ยวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ร้านก็ยังไม่ปิดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยท่านผู้กำกับทานไม่หยุดเลยนะคะต่อด้วยขนมปังค่ะ
ค่ะ <laughs>
และนี่เธอบอกว่าอะไรคะ
บอกว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เธอบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นคนถ่ายค่ะคุณแม่บอกเดี๋ยวนะขอ หลบไป ถ่าย ชาชักก่อนนะคะหลบหน่อยพระเอกมาโดนัทอะไรนะ
โดนัทจึงไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ไม่มีใครมามีเรามาเอาสิมาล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 า
ชักแล้วชักเข้าชัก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 ขึ้นชักลง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เราใส่ทุกคนยาวมาก
โอ้โห ว้าว ทำไมโอ้โหโอ้โห my god
โหทำได้ไงเนี่ยไม่หกเลยอะ
ว้า วเก่งมากเลยอ่ะ
เราอยากทำได้บ้างอะ
โอ้โห ว้าว
ชักไปชักมา
โหเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยว่าน้ำชาของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะขอเข้าไปใกล้ดูใกล้ๆซูมไปเลยค่ะซูมไปเลยค่ะ น้ำชาเข้มข้นมากเราบอกเลยนะว่าเราดื่มน้ำชาที่ไหนเนี่ยก็ไม่ เข้มข้นเท่ากับร้าน
บางบ่าวอุ๊ยดูพี่ๆสิคะกำลังนั่งทานอาหารอุ๊ยเขินกันใหญ
เขินค่ะเขิน
่ ดูอีกคนนึงก็ขอปิดหน้าปิดตาเขิน
ส่วนพี่เสื้อเหลืองบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเพราะว่าอยากให้แกล้งเพื่อนคนนู้นนะคะที่กำลังเขินอายอยู่นะคะเนี่ยค่ะเขินอายอยู่ค่ะเราบอกว่า ขอถ่ายนิดนึงขอถ่ายนิดนึงเพราะพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคนที่ทำ ชาให้เราดื่มนะคะทำไมอร่อยอย่างนี้คะ ชาก็น่าดื่มมากเลยน่าดื่มมากเลยอุ้ยดูสิ ชาเข้มมากอุ้ยนี่เราเองค่ะคุณแม่สุดสวย โอ้ยชาสวยเนาะหน้าตาดีหน้าตาดี โอ้โอ้โอ้นี่ท่านผู้กำกับค่ะกำลังยกอะไรให้ค่ะคุณ
โอตินภูเขาไฟนะคะมาให้กับน้อยจีนะคะ
อร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ โอ้โห ดูโรตีเขานะคะ โรตีก็กรอบ โอ้โห ท่านผู้กำกับยกแล้วยกอีกหมดจานค่ะ ไป ท่านผู้กำกับบอกไปไป กลับกลับกลับ
มัวเต้นอยู่นั่นแหละ
เต้นอยู่นั่นแหละ ไปกลับกลับ เอ๊ะ
ทะเบียน147หวยจะออกไหมนะ
ค่ะติดตามหวยกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เช้าแล้วค่ะ เราก็มาถึงวัดเจดีย์นะคะ
ใช่แล้วค่ะวัดไอ้ไข่นะคะ
ค่ะ มาขอพรขอโชคกันนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขอ เดินทางไปสนามบิน โดยที่เราไม่มีเวลาได้กินข้าวกันเลยนะคะ เราต้องรีบวิ่ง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 ทริปนี้คือวิ่งจริงๆค่ะ วิ่งไปสนามบินนะคะ
ขนาดวิ่งยังกินมาม่าเลยค่ะ
วิ่งขึ้นเครื่องค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะได้กินข้าวกันเลยนะคะ
ดูสิคะน้องจียังเดินทานมาม่าอยู่เลยค่ะ
และแล้วน้องไอจีก็ จัดของโปรดของน้องไอจีไปเลยค่ะ
นี่คือมาม่ารสหมูสับโอ้โหน้องจีนะคะก็มาเดินรอดูเครื่องบินลำใหญ่เบิ่มๆนะคะ
ค่ะ คือน้องไอจีเนี่ยชอบมาม่าหมูสับมาก
ใช่ค่ะมันอร่อย
ทั้งห้องค่ะ เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียน
กัญญาวิทย์นะคะ
เรียกว่าเพื่อนทั้งห้องเนี่ย
ชอบกินมาม่ามากเลยค่ะ
ติดใจ มาม่าหมูสับของเขานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ บางคนก็ชอบรสหมูสับบางคนก็ชอบรสอื่นบ้างบอกเลยว่าอร่อยทุกรสค่ะ
ดูนะคะ เดินไปตรงไหนก็ กินอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เอากินเข้าไปกินเข้าไป
ไปจะได้รีบไปขึ้นเครื่อง
มา เครื่องบินมาแล้วค่ะ
โอ้โห ลำใหญ่มากเลย สายการบินอะไรคะเนี่ย
airasia.com นะคะ
แหม สายการบินแอร์เอเชียเนี่ยนะ ลำใหญ่มาก นั่งสบาย เราชอบมากเลยค่ะ ทริปนี้นะคะ เราก็จบด้วยที่จังหวัดนครนะคะ เรากำลังจะนั่งเครื่องจากนครกลับ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะคะเราจะไปลงที่สนามบิน ดอนเมืองนี่นะคะ คนเต็มหมดเลยนะคะ ลูกค้าแอร์เอเชียเขาแน่นจริงๆ
ดูสิคะทุกคนก็คือรถจีนะคะชอบสายการบินแอร์เอเชียตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
นี่ค่ะ กำลังนั่งรออยู่นะคะ
นางเต้นด้วยค่ะ
มีเวลา นั่งรอประมาณไม่เกิน10นาทีที่จะต้องเข้าห้องน้ำดื่มน้ำนั่งรอนะคะ เพราะว่าเราแบบว่าวิ่งกันทั้งทริปค่ะ วิ่งขึ้นเครื่องวิ่งไปไหว้พระ
ใช่แล้วค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งทุกอย่างนะคะ เรียกว่ารถนี่ก็แทบจะไม่มีเวลาคืนรถเช่าเลยนะคะต้องจอดทิ้งไว้ที่นั่นเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ต้องจอดทิ้งไว้ที่
ต้องขอบคุณคุณเก่งเจ้าของรถด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และทริปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณ สายการบินแอร์เอเชียและผู้กำกับ ดร.พงษ์กจรด้วยนะคะ พี่ชายของเรา
ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะน้องจีกำลังจะเดินขึ้นเครื่องนะคะดูสิโอ้โหหมุนติ้วทีหนึ่ง ไปเลยไปเลยได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว
ปะปะปะขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียที่นำพาเรากลับมาบ้านอย่างปลอดภัยและหลับสบายบนเครื่องบิน
ใช่แล้วค่ะระหว่างทางเนี่ยนะคะน้องจีไม่หลับเลยนะคะเพราะว่าน้องจี ดูวิวตลอดทางเลยค่ะแต่ก็เกือบจะหลับเหมือนกันเพราะว่าเขาขับสบายมากเลยนะคะแต่คุณแม่น่ะหลับคอกสนิทไปเลยค่ะทั้งสายการบินเลยนะคะ
ตลอดทางเลย
ใช่ตลอดทาง
หลับอ้าปากหวอน้ำลายไหลย้อยเลยนะคะนี่ค่ะก็กำลังจะเดินขึ้นเครื่องนะคะลมแรงมาก พัดผมเราพัดทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะดูสิคะ
เพราะว่าอากาศเย็นๆสบายๆนะคะช่วงนี้ค่ะอยากจะไปเที่ยวก็รีบๆไปนะคะเพราะว่าอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะตอนเช้านี่หนาวเลยเนาะ
ใช่หนาวค่ะน้องจี
ตอนเย็นก็เย็นสบายเลย
นะคะชอบมากเลยนะคะเพราะว่าน้องจีขี้ร้อนนะคะ
โอ้ยนี่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่บอกว่าน้อยจีน้อยจีถ่ายกับคุณแม่หน่อยน้อยจีว่าหนูจะรีบขึ้นไปดูเมฆบนเครื่องค่ะหนูจะจับหนูจะจับ
อยากจับบ้างเลยค่ะคือน้อยจีนะคะอยากรู้มากเลยนะคะว่าเมฆอ่ะมันเป็นยังไงนะคะมันจะนุ่มไหมหรือมันจะแข็งหรือว่ามันจะยังไงมันจะหลบเรามันจะอะไรซึ่งอยากจับบ้างเลยค่ะไม่รู้ว่าจะได้จับหรือเปล่านะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่ขอน้อยจีอยากจะจับก้อนเมฆน้อยจีอยากจะจับก้อนเมฆ เราก็ว่าจะไปจับยังไงล่ะคะลูก
ก็ออกไปตรงปีกเครื่องบินนี่ไงล่ะคะ
<laughs> ความน่ารักความสดใสของเด็กน้อยของเรา ลูกสาวที่น่ารักของเรานะคะช่างพูดช่างคิดเหลือเกิน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้สับโอ้สับตุอุดะอุอะ
เออ อุ๊ย แอบแบล
ดูโบก่อนหน้าดูโบกับ
<laughs>
หน้ากากของเธอนะคะไปลงเครื่องกันดีกว่า
แต่ดูคุณแม่แม่จ๋าแม่จ๋ารอน้องจีด้วยน้องจีเดินตามไม่ทัน
เลิศเชิดไปก่อนแล้วกันค่ะ เพราะเธอจะเอาแต่จับก้อนเมฆจะจับก้อนเมฆ ฉันขอหนีเธอไปก่อนแล้วกันนะเพราะตอนเนี้ยณสนามบินแห่งนี้คือแคทวอล์กของฉันเลิศเชิดไปเลยค่ะ ฉับฉับฉับ
โอ้โหคุณนายคะคุณจะเป็นนางแบบที่ไหนคะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้าย <laughs> ดูสิดูสิคนที่ถ่ายให้เราเนี่ยก็คือสาวน้อย IGPHATTARAKAN นั่นเองนะคะ
ที่ผิวดีขนาดนี้เพราะว่ากินเจ้าบองน้ำพริกหน้าเขียงนะคะโปรโมทสักหน่อย
อยากสวยอยากเลิศอยากเชิดก็ต้อง กินแจ่วบองหน้าเขียงทุกวันนะคะ
เจ้าบอ งของ น้ำพริกหน้าเขียงนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
ยิ่งห่อผักสดๆเนี่ยนะบอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านทานอร่อย
ใช่ค่ะ เผ็ดแซ่บจัดจ้านทานอร่อยอะ เรากลับกรุงเทพถึงแล้วนะคะ
บ๊ายบาย